น้ำจิ้มรสเด็ด อื้อหือ ฮักกันนี่ถึงสิอยู่ฟากฟ้ากำไฟเขาเขียวก็คือกับอยู่หอแหงห้องเดียวกำสร้างกันนี่บ่เลียวแลตาต่อคือปลาไม้มาปองขอบป่ามาบังนั่นแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องท้องถิ่นในสยามผู้ติดตามผลงานสู่วันแรงเศร้าผู้มีเฮือนและเข่าเต็มเล่าอังสางมามาแล้วผู้เดียวอีมาใหญ่หักฟดไม่ตีไว้กับบ่ฟังครับกลับมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับกับออนซ่อนอีสานกับอาวแอร์ไทยชุมแพพี่น้องครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมากินนะครับเกี๊ยวทรงเครื่องพี่น้องครับกินอาหารแบบ กินลาบก้อยมาโดนแล้วมาลองเบิ้งนะครับเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะสบายๆเนาะมาพี่น้องมาลงมือกันเลยครับบ่มีอย่างไรมีแค่เกี๊ยวทรงเครื่องครับแล้วก็น้ำจิ้มนะครับสุดเด็ดนะครับของอาวแอร์เฮ็ดเองมาพี่น้องลงมือเลยครับ มากินน้ำกันพี่น้องขยับเข้ามาครับ โอ้ยทรงเครื่องครับพี่น้องทั้ง เป็นเอ่อหมูเด้ง นะครับหมูเด้ง อ่ะพี่น้องด้วยเด้ อืม น้ำจิ้มรสเด็ด อืม ติดปาก อืม เกี๊ยวทรงเครื่องพี่น้อง เกี๊ยวทรงเครื่อง สูตรเด็ดของอาวแอร์เอง สุดยอด เป็นอาหารยามมื้อแลง สุดยอด มื้อนี้บ่ได้ผักมาพันคอพี่น้องครับ ใส่มือเสียดปากเอง น้ำจิ้มติดปาก อืม อืม สุดยอดสุดยอด เกี๊ยวทรงเครื่องพี่น้องครับ เกี๊ยวทรงเครื่องอืมเห็นไหม อืม อือหือ ครับ อือหือ พี่น้อง อือหือ น้ำจิ้ม เผ็ดสะใจ อื้อหือ พี่น้อง สุดยอด อื้อหือ แซ่บ บอกคำเดียวแซ่บพี่น้องสุดยอด อือหือ น้ำจิ้ม เผ็ดๆสุดใจจี๊ดจ๊าด อื้อหือ สุดยอดพี่น้องสุดยอดเลย อือหือ นี่ พี่น้องมามาเลย น้ำจิ้มเลย อือหือ เกี๊ยวหมูเด้งทรงเครื่องพี่น้องครับ เกี๊ยวทรงเครื่อง สุดยอด สำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมครับขอบคุณหลายๆก็แล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวแต่อย่าลืม กดให้นำในเด้อพี่น้องครับ กด นี่ไหมกดนิ้วโป้นี่ไหมพี่น้องครับ เราก็ไปกด ติดตาม เรากดกระดิ่ง นะครับ ฝากพี่น้องไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่องออนซอนอีสานครับกับอาวแอร์ไทยชุมแพนะครับ เอามื้อนี้ครับอิ่ม กับเกี๊ยวนะครับหนึ่งกิโล เกี๊ยวแล้วก็หมูเด้งทรงเครื่องนะครับพี่น้อง รสแซ่บสุดยอด นะครับอิ่ม อือหือ อืม รสครับ อืม เอาฝากพี่น้องไว้นะครับ มื้อนี้บ่ได้ผ่าของข้อพี่น้องผ่ากมาบ่ได้มา ใส่มือเนี่ยใส่ปากนะครับทั้งน้ำจิ้มเผ็ดเกี๊ยวก็แซ่บนะครับเอาพี่น้องครับ อิ่มพอดีครับพี่น้องลาพี่น้องไปก่อนเด้อนะครับเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับหวังว่าคลิปนี้ นะครับพี่น้องคงจะกดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ